ตัวนั้นโลดเห็ดเขาแม่ใหญ่โลดเห็ดเขา
อ่าตัวนี้โลนธรรมชาติ
อ่าตัวนี้โลนธรรมชาติยกคู่ไปก็ได้ครับพี่น้อง
ตัวละหกหมื่นห้า
ราคาพิเศษแน่นอนยกคู่
ค่ารถใจเอง
นะครับ เอายกคู่รถได้หลายไปไหนบัดที่นี่เอาเว่าราคาคู่นี่คันมีผู้เบิ่งคลิปแล้วโทรมาเลยยกคู่นี่หลายไปไหน
แสนสาม
แสนสามได้สองตัวเลยครับพี่น้อง
ตัวละหกหมื่นห้า
ผสมวิโก้สองล้านผสมเคอาหาหนึ่งหาเดี๋ยวไปรุ่นเอา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องมาแล้วครับพี่น้องงัวดีคอกคูตานะครับผมคุณต้าฟาร์มมาคือเก่าครับพี่น้องนาคอกนาฟาร์มบรรยากาศนะครับผมแดดค่อยบ่ายค่อยแรงนะครับแสงกำลังดีครับพี่น้องมาเบิ่งง่วงงามกันมื้อนี้คอกคุณต้าฟาร์มเดี๋ยวทักทายเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มเพิ่นจังหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
เอามีจักโตให้พี่น้องเขาได้รับชมในคลิปนี้มื้อนี้ครับผม
ครับมีสามงัวสามตัวท้องหนึ่งแล้วก็ผ่านรอบสองแล้วก็ผ่านรอบหนึ่งแล้วก็ควายอีกตัวหนึ่งครับควายทอง
ครับผม อ่าแล้วก็มีควายอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะ
ควายดอนครับควายเผือก
อ่าควายเผือกนะครับถ่ายคลิปด้วยครับพี่น้อง
ครับผม
เดี๋ยวมาเบิ้งแม่ที่เรียกสักก่อนนะครับเบิ้งแม่นี่แล้วสำหรับผู้สนใจเดี๋ยวถามเบอร์โทรให้อีกรอบนึงนะครับผมเอาแม่ที่เรียกคุณตาบอกสุว่าจังหน่อยเป็นแม่สาวหรือเคยมีลูกมาแล้ว
แม่แม่นี่ท้องแรกครับ
เป็นสาวท้องแรก
ท้อง สาวท้องแรก
นะครับผม
ท้องห้าเดือน
ห้าเดือน
ครับลูกโตของแกนี่เป็นลูกซีไว้ศูนย์เก้าหก
อ่าแม่นี่เป็นลูกซีไวศูนย์เก้าหกเนาะ
ผสมกับพ่อนอกครับ
อ่า
โรโจ้ เจ็ดทับร้อยสี่สิบ
เอานะครับผม วี แอล Rojo นี่ป่ะครับ
แมนครับ
อ่า วี แอล Rojo นะครับผมเป็นง้วนอกน้ำเข่าด้วยครับพี่น้อง
วิโอเลย ครับ
ประกันทองให้จักเดือนก่อนครับ
ห้าเดือนครับผมตรวจท้องแล้วครับ
ห้าเดือนนะพี่น้องนะครับตัวนี้เป็นง้วแดงแต่ว่าเครื่องไม่ได้ติดโบสนะครับผมเป็นเครื่องอมดำแดงเนาะ
ครับ
คุณตาเนาะ
แม่นครับอม
นะครับส่วนสูงประกันให้เพิ่นหนึ่งร้อยเท่าไรครับ
ร้อยห้าสิบบวกครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบบวกแม่นี่หัวโลนธรรมชาติได้อพี่น้องบ่ได้เฮ็ดเขานะครับนี่ครับ
โลธรรมชาติครับ แม่นครับ หู้ครับเชื่อง
เอาเชื่องดีนะครับสังเกตเบื้องผมไทยเอากล้องเข้าไปใกล้กับว่าตื่นยืนนิ่ง
ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นง้วที่เชื่องนะครับผมหนาเลี้ยงครับพี่น้องแม่นี่ นะครับฟังราคานะครับแม่ที่แรก
แม่นี่เปิด
สำหรับผู้มักอยากได้ง้วทองประกันทองแบบนี้เอาไปเลี้ยงทารุ่นเบื้องลูกเพิ่นใหญ่ๆร้อยห้าสิบบวกแบบนี้หลายไปได้ครับผม
เปิดไปสิบเอ็ดหาครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกับอีกห้าพันบาท
ครับต่อรองได้หลายครับ
ทอง วี แอล Rojo นะครับผมเป็นพอพันธุ์น้ำเข่ามาแต่อเมริกาด้วยครับพี่น้อง
ครับ
นะครับผมเดี๋ยวหมายเลข รหัสได วี แอล Rojo เดี๋ยวจังให้เพิ่นนะครับผมคุยทางไลน์กันเลยนะครับเนาะ
เจ็ดทับ เจ็ดทับร้อยสี่สิบครับมีใบมีหลอด
เจ็ดทับร้อยสี่สิบนะครับเนาะ
ครับมี
วี แอล Rojo เจ็ดทับหนึ่งสี่ศูนย์
ครับ
นะครับเบอร์โทรหามีผู้สนใจติดต่อเบอร์ได้ครับคุณต้า
ครับผมคุณตาฟาร์ม บ้านขวาวอำเภอเมืองมหาสารคามเบอร์โทรนะครับศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์ศูนย์แปด
ศูนย์ศูนย์แปด
เจ็ดห้าหกหก
เจ็ดห้าหกหก
เบอร์หนึ่งกับเบอร์ไลน์ครับศูนย์เก้าห้า
อ่า ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งแปดศูนย์
หนึ่งแปดศูนย์
เก้าห้าหกศูนย์ครับ
เก้าห้าหกศูนย์นะครับพี่น้องที่คุณต้าฟาร์ม
ครับ
มาเบายากครับพี่น้องคุณตาฟาร์มติดถนนซีเลน
ครับ
กลางบ้านขวาวครับพี่น้องนะครับผมอยู่ซอยแก้มใสโฟโต้ดิจิตอลนะครับเนาะ
เป็นร้านถ่ายรูปที่ถนนดำนี่ครับที่ถนนใหญ่เส้นร้อยเอ็ดสารคาม
ร้านถ่ายรูปนะครับผม เลยสารคามนะครับผมกลางบ้านขวาวเลยเขาซอยมานะครับขันมาจากข้างสารคามกับไปยูเทิร์นแถวนาโล่งรอเสาเนาะนะครับหรือว่าทางหลวงขันมาจากร้อยเอ็ดกับขี่เลยทางหลวงสารคามเขามาประมาณสองสามร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลย
จำยังไง แม่นครับ แถวแถว แถวแถววิไลเกษตรแถวแถววิไลเกษตรสารคาม
อ่าแถววิทยาเกษตรมาง่ายๆครับพี่น้องแม่ที่เรียกผ่านไปนะครับงามๆแบบนี้นะครับผมเอาเดี๋ยวต่อไปเบิ้งอีกแม่นึงครับผมเดี๋ยวให้เพื่อนเอาออกมานะครับอ่าอยู่ในคอกครับพี่น้องนะครับวันนี้ออกมายางให้เบิ้งนะครับตำหนิต่างๆประกันให้นมบ่มีติงเนาะครับเนาะ
ครับ รับประกันตำนี้ครับรับประกันท้องครับ
อ่ารับประกันท้องรับประกัน
มี มีคลิป มีคลิปตรวจท้องให้ครับ
อ่าไม่มีตำหนินะครับผมอ่ามีคลิปตรวจท้องให้เรียบร้อย
ย่างงามครับ เชื่องครับ
ไผบ่แน่ใจมาหอดคอกมาตรวจซ้ำไม่ก็ได้
ครับไงเง่าครับ
นะครับ แอดไลน์มาขอเบิ้งคลิปตรวจนะก็ได้นะครับผมขอหอดเบอร์หมอผู้ตรวจให้ได้พร้อมผลแล้วครับพี่น้อง
เง่าครับตัวนี้ เง่าไงครับ
นะครับอันนี้ ให้พี่น้องได้สบายใจรถทรงก็มีไม่ต้องกังวลเบิ้งโตที่ อ่าสองครับพี่น้องบัดนี้ เอานะครับตัวนี้งัวแม่สาวด้วยครับพี่น้อง นะครับผสมไปครับคุณตา
ผสมแล้วครับ
ใส่พอได้ไว้ครับผมแม่นี่
เค อาร์ ห้าหนึ่งห้าครับ
อันใดก็ครับ
เค อาร์ ห้าหนึ่งห้าได้รอบหนึ่งครับ
เคอาร์ ห้าหนึ่งห้า นะครับผมตัวนี้ผสมพันธุ์จากรอบแล้วครับ
ผ่านรอบหนึ่งครับยอด
ผ่านรอบหนึ่งแล้วพี่น้องนะครับผ่านรอบหนึ่งแล้วส่วนสูงหนึ่งร้อยเท่าไรครับคุณตา
ยอดลูก ฮะ
สูงหนึ่งร้อยเท่าไรก็ครับ
ร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่น้องเป็นแม่สาวด้วยเนาะ
บวกลบ แม่สาวครับ
แม่สาวผึ่งผสมเมืองพี่น้องชีดล่างกับกระชับดี นะครับผมเป็นเครื่องอมน้ำแดงเด้อพี่น้อง
ครับ
ประกันนะครับเรื่องตำหนิบอมี่ครับพี่น้อง รถขนส่งมีหนาลึกครับพี่น้องแม่นี่ แต่ว่านะครับเป็นงัวแดงแต่เครื่องอมดำแดงบ่ได้เป็นบัวเต็มใบเด้อครับพี่น้อง ฟังราคานะครับแม่ที่สองคุณตาเปิดไว้หลายไปได้ครับ
เปิด เปิดไว้เจ็ดหมื่นครับ
เจ็ดหมื่นอันนี้เอาไปรุ่นเอาครับพี่น้องผสมกับพอพันธุ์เจ้า เค อาร์
เค อาร์ ห้าหนึ่งห้า
ห้าหนึ่งห้า ครับพี่น้องนะครับสำหรับตัว
ต่อรองได้หลายครับ
ที่สองเนี่ยตัวนี้ตัวร่องหลายๆนะครับเนาะ
ครับต่อรองได้
นะครับผมหนาลึกดีครับพี่น้องตัวที่สามอันนี้ก็เป็นแม่สาวหรือเคยมีลูกมาแล้ว
ตัวนี้เคยมีลูกมาตัวหนึ่งแล้วครับ
อ่าเคยมีลูกมาแล้วหนึ่งโตครับพี่น้องส่วนสูงหนึ่งร้อยเท่าไรครับแม่นี่
ร้อยสี่สิบบวกลบ
ร้อยสี่สิบบวกลบ
ร้อยสี่สิบสองอยู่ดอก
ทับไป
ผสมได้สองรอบนี่ครับ
ผสมพันธุ์สองรอบตรวจท้องไปครับผม
ยังตรวจบ่ทันบ่ทันตรวจอยู่ครับ
อ่ายังบ่ทันได้ตรวจเนาะครับเนาะเอาแม่นี่ก็ล่ำยาวดีครับพี่น้อง อ่าเนื้อหนังนะครับผมอ่ามัดกล้ามเนื้อชัดเจนดีเส้นหลังตรงนอกตั้ง นะครับผม ทับพ่อได้ไว้ครับตัวนี้
ทับวีโก้สองล้านครับ
วีโก้สองล้านตัวนี้หัวโล้นธรรมชาติได้เลยครับพี่น้องบ่ได้เฮ็ดเขา นะครับถือว่ามัดกล้ามเนื้อชัดเจนนะครับเด่นชัดดีสำหรับแม่นี่ นะครับแม่ที่สามนี่เปิดไว้หลายไปได้ครับคุณตา
หกหมื่นเก้าครับ
หกสิบเก้าต่อรองได้
ต่อรองได้หลายกันครับ
นะครับผมอันนี้ก็ต่อรองหลายๆเอาไปตรวจทองเอาหรือว่าคุณตาที่ตรวจให้พร้อม
ก็ราคาบ่ได้ตรวจท้องครับ
อันนี้ราคาบ่ทันได้ตรวจเนาะ
ครับถ้าตรวจท้องแล้วราคาหนึ่งอีกครับ
คันตรวจท้องประกันท้องให้กับตรงบัวอีกจักหน้อยนะครับเนาะ
แม่นเอาไปรุ่นเลยครับ
เอาไปรุ่นเอานะครับเอาสองตัวนี่แม่สาว
สองตัว
พึ่งผสมนะครับ เค อาร์ ห้าหนึ่งห้า เปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
เจ็ดหมื่นครับ
เจ็ดหมื่นนะครับแม่ที่สามอันนี้ก็เป็น
หกหมื่นเก้าครับ
งัวผสมพันธุ์สองรอบกับวีโก้สองล้านเปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
หกหมื่นเก้าครับ
หกหมื่นเก้านะครับพี่น้องสนใจกับมาเบิ้งตัวจริงเอาผ่านไปสามตัวครับพี่น้อง
ถ้าเมาสองตัวนี้ราคาถูกครับเมาใส่กัน
เหมาสองตัวนี่นะครับลดได้อีกหลายนะครับเนาะ
ตัวละหกหมื่นห้าได้ครับ
เอาตัวละหกหมื่นหาได้อยู่เพิ่นว่านะครับผม
ถ้าเมาไปเลย
เอามาเหมาเอาน้ำเพิ่นไปก็ได้ครับพี่น้องสนใจอยากได้น้ำคุณตาฟาร์มไปเลี้ยงครับพี่น้องเอาต่อไปมีควายอีกตัวหนึ่งบ่ครับ
ครับมีควายดอกเผือกอีกตัวหนึ่ง
อ่ามีควายเผือกอีกตัวหนึ่งเดี๋ยว
ท้ายตัวนั้นงามๆเนี่ย
เดี๋ยวไปเบิ้งควายเผือกครับพี่น้อง
ตัวผ่านสองรอบเครื่องดำ
นะครับ
งาม
อันตัวนี้โบดเนาะ
โบดครับ
อ่าตัวนี้โบดด้วยครับพี่น้องเบิ้งถ่ายเพิ่นนะครับเครื่อง
โบดลึกหนาตัวนี้
เบิ้งมัดกล้ามเนื้อลึกหนาชัดเจนดีครับพี่น้อง
หูความ หางลากดินเลย
เบิ้งครับพี่น้อง
ตัวนั้นได้ใหญ่ได้โยง
อ่าตัวนั้นได้หนาได้ลึกเนาะ
ได้สูง ได้หนาได้ลึกใหญ่
นะครับได้สูงความแต่ว่าห่างบ่โบดครับพี่น้องนะครับ
ขาแข็งใหญ่ตัวนั้น หัวโลนทั้งคู่
อ่าตัวนั้นโลดเห็ดเขาแม่ใหญ่โลดเห็ดเขา
อ่าตัวนี้โลนธรรมชาติ
อ่าตัวนี้โลนธรรมชาติยกคู่ไปก็ได้ครับพี่น้อง
ตัวละหกหมื่นห้า
ราคาพิเศษแน่นอนยกคู่
ค่ารถใจเอง
นะครับ เอายกคู่รถได้หลายไปไหนบัดที่นี่เอาว่าราคาคู่นี่คันมีผู้บังคับแล้วโทรมาเลยยกคู่นี่หลายไปไหน
แสนสาม
แสนสามได้สองตัวเลยครับพี่น้อง
ตัวละหกหมื่นห้า
ผสมวิโก้สองล้านผสมเคอาหาหนึ่งหาเดี๋ยวไปรุ่นเอาอันนั้นสาวทองแรก
ครับ
นะครับตัวนี้ก็ ตัว
หนึ่งตัวครับ
นะครับนะมีลูกมาแล้วหนึ่งตัวเอาเดี๋ยวไปเบิ้งควายดอนครับพี่น้องสำหรับผู้อยู่ในควายดอนนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งกันครับผมเดี๋ยวมาเบิ้ง มาเบิ้งควายแม่เผือกครับพี่น้องนะครับผมอันนี้ก็เป็นควายเผือกทองนะคุณตาเนาะ
ท้องห้าเดือนครับ
อ่าท้องห้าเดือน ทับพอได้ไว้ครับผม
ทับพอ ผสม คุ้มฝูงครับ
พอคุ้มฝูงนะครับผมเนาะ
ครับ
นะครับผมเป็นสายผู้พญานะครับเนาะ
ผู้พญา
สายผู้พญานะครับส่วนสูงร้อยเท่าไรครับแม่นี่
ไง ร้อยสามสิบสองบวกอยู่แล้วครับ
หนึ่งร้อยสามสิบสองบวกนะครับประกันทองให้ห้าเดือน
บวกลบ ครับ
ทองที่เท่าใดค่าทองอยู่ครับ
ท้องที่สองครับ
อ่าทองที่สองค่าทองนะครับเนาะ
ครับ
เอานะครับตัวนี้ก็ดังกับกาบ่หลายครับพี่น้องเอาตัวนี้ตำหนิมีหม่องไหนบ่ครับ
บ่มีครับบ่มี
อ่าบ่มีตำหนิจุงย่างให้เบิ่งในรอบตัวนะครับผม
ครับ
เอานะครับบ่มีตำหนิด้วยครับพี่น้องแม่นี่ นะครับหนึ่งร้อยสามสิบสองบวกประกันท้องห้าเดือนพอคุ้มฝูง
บวกลบ
พอพันสายผู้พญาครับพี่น้อง
ครับ
นะครับ เอาฟังราคาเปิดนะครับหลายไปไหนครับคุณตา
ไปไปห้าหมื่นเก้าครับ
ห้าสิบเก้าต่อรองได้ครับพี่น้องควายเผือกควายดอนนะครับอีสานบ้านเฮาสำหรับผู้อยากจะได้ไปเลี้ยงกระทักคุณตามาได้โทรมาเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์ศูนย์แปดครับ
ศูนย์ศูนย์แปด
เจ็ดห้าหกหกครับ
เจ็ดห้าหกหกอีกเบอร์หนึ่งนะครับ
เบอร์หนึ่งศูนย์เก้าห้าครับผม
ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งแปดศูนย์
หนึ่งแปดศูนย์
เก้าห้าหกศูนย์ครับ
เก้าห้า ห้าหกศูนย์นะครับพี่น้องเอานะครับมักอ่าง่วงงามๆนะครับควายเผือกติดทองห้าเดือนนะครับพอพันธุ์นะครับผมก็เป็นพอพันธุ์ขึ้นไหมครับพี่น้องพึ่งมาผสม
ครับ
ก็ผลงานยังไม่ทันได้ออกแต่ว่าก็เป็นสายพอผู้พญานะครับผมพอพันธุ์ผู้พญานะครับอันนี้ก็หนึ่งร้อยสามสิบสองบวกนะครับพี่น้องตำนี้บ่มี
บวกลบ ครับมาวัดเอาความสูงมาวัดเอาครับ
รับประกันให้ทุกจุดนะครับผมความสูงกับขันว่านะครับบ่ชัดเจนมาวัดเอาหัวหน้าคอกก็ได้อาจจะได้ตอบ
มันแล้วแต่ผู้วัดมันแล้วแต่คนวัด
รวมกันได้นะครับเนาะ
ครับ
ราคานี้ยังต่อรองได้รถทรงมีนะครับพี่น้อง
ครับ
เบื้องตัวจริงได้บ้านขวาวตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับเอามื้อนี้ทั้งงัวทั้งควายที่คอกคุณตากับพาพี่น้องมาเบื้องเรื่อยๆ
ครับ
มักของดีมีคุณภาพคอกคุณตาก็ฝากไว้ครับพี่น้อง
ครับผม
พูดคุยโทรมาทักทายนะครับเอาบ่ได้ซื้อได้ขายมาเยี่ยมมายามก็ดีใจแล้วเนาะ
แม่นแม่นครับ
นะครับเอามื้อนี้จากลาไปท่านี้แล้วครับผมสวัสดีคร
ครัับผม
บ